เต็มหมดเด้อ
โดนไหมวันนี้
อันนี้หน้าดินนะครับ หน้าดิน
หน้าดินนะคะ
<laughs> อันนี้หน้าดินอันนี้หน้าดิน
นี่คือตกปลาชะโดหน้าดิน
อันนี้หน้าดินนะคะ เหยื่อ
ด้วยเหยื่อหมูสดค่ะ
สดๆ มาแล้วค่ะ อันนี้หน้าดินค่ะ อันนี้กำลังจะไปแล้วค่ะ
แน่เปิดแย่ว่าไทยได้เนี่ย เนี่ย
ไปแล
เปิดแย่เลยนะ
้วนู่นค่ะ ตีแล้วค่ะตอนนี้ลุ้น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 ค่ะ
หมายสองลงไปเรียบร้อย
กระดิ่งมา
นี่ขนมปังเหยื่อขนมปัง
เมื่อกี้คือตีเหยื่อขนมปังนะคะเหยื่อขนมปัง
อันนี้เหยื่อขนมปัง หมักเรียบร้อย
สั้นแล้ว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  มาแล้ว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 
เออ
<laughs> ไปแล้ว <laughs> ตอดตอดซื่อๆตอดซื่อๆ
ตอนชื่อบอกช่วยชมชื่อบอก
ตอดซื่อๆหรอ นึกว่าจะมาแล้วนึกว่าจะมันๆแล้ว อะไรวะอ้วน มาแล้วยัง มาแล้วค่ะดูดูลุ้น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 ค่ะมาแล้ว เอ๊ะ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 
ผู้ใดสิได้ลงน้ำก่อนมึง
ปิดครับปิดปิด
ติดหรือไม่ติด
รู้สึกว่าจะมีปลาอยู่
รู้สึกว่าจะมีปลา ใช่ค่ะว่ารู้สึกจะมีปลา ลุ้นลุ้นตัวแรกปึ๊บ
เอ้ยมีสายแลนอยู่
นี่ มาแล้วตัวแรกมาแล้วค่ะเย้ มาแล้ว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 ตัวแรกหมันหมานค่ะหมันหมาน
เอาลงปุ๊บกินปุ๊บใส่สวยด้วย
ใส่ ยังไม่ถึง 2 นาทีใส่
ว้าวว้าวเหยื่อขนมปังพี่น้องมาแล้ว
สวยๆเลยจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วเด้อมาเด้อเดี๋ยวแต้มแรก
แต้มแรกพี่น้องแต้มแรก
ภาษาไทยกับอีสานใส่กันมัน
มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วเย
ว้า
ส่ว้นปุ๊บ
ว
ได้แล้วพี่ไอ้ได้แล้วว่างไปเมื่อกี้ได้แล้ว
ยอดสุดยอดมันมันจ้ะมันมัน
มันหมานมันหมานสุดยอดเลย อันนี้เหยื่อขนมปังนะคะ
อ๋อยังมาที่นี่
<laughs>
ของแท้เลย
โอ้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 
ทีมงานมานำกัน ทีมงานมานำกันมื้อนี้ 1 2 3 4 5กับหงเด้อค่ะมื้อนี้มาหาคนค่ะญาติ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 ค่ะมานำกัน
โอ้ยเยอะที่เขาจะมักมาบ่หรือจัง
มานำกันมันมาแล้วค่ะตัวแรก ใส่ไปบ่ทันได้พอ
บ่เด้
เดี๋ยวเขาละสูตรบ่
เออ
2 นาทีได้ใส่งามๆเลยค่ะเมื่อกี้
เขามักไว้แล้ว
สวยๆใส่สวยๆเลย
ขานั่นสักจุกบ่ได้มาน้ำจี
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
ตั้งไว้ไม่แล้วค่ะไม่แล้วไม่แล้วมาแล้วมาแล้วสั้นแล้วสั้นแล้ว
เอา
ปากกระดิ่งดังอีกแล้วพี่น้อง
มาแล้วค่ะ ไม่แล้วหมันหมานหมันหมานอีกแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วเอาไว้เหยื่อนี่คือ
ดังอีกแล้วดังอีกแล้วดังอีกแล้ว
เออได้การเนื้อทางนี้เป็นได้
ได้กัน
ว้าวว้าว
ฮะ
ทางนั้นคือหลับดีแต่ทางนั้นมาเด้อมาเด้อทางนี้ได้แล้วเด้อมาเด้อมาเด้อได้แล้วมันมาแล้วค่ะมันมาแล้ว
สุดยอดสุดยอด มันแต้มสองพี่น้องแต้มสองค่ะ
แต้มสองมาแล้วแต้มสองมาแล้วรุ่นว่าสิใส่งามคือใส่วังหันอยู่บ่ค่ะ รุ่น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 
ยอดสุดยอด เนี่ยมักเอง
<laughs>
ว้าว
อ้าวว้า
เฮ้ยจวดโอ้
โอ้ ใสสวย
วใส
สวย
สวยๆ ปิ้งแซ่บๆถ้ากินว่ากินฝาปิ้งแซ่บๆ
ว้าวว้าว
ครับ
ใส่สวยๆเด้อค่ะเบิ่งน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องพี่น้อง
โอ้ยอันภาษาอันเดียวกับปลดประวัติบ่ไหวแล้วจังไดเอา
เบิ่งน้ำกันเด้อจ้ามื้อนี้โอ้ยโอ้ยดีใจหลาย
ยอดสุดยอด
โอ้ยแป๊บเดียวได้สองตัวแล้ว
ของเฮาก็เป็นสิบันของเฮาวะ
สองตัวแล้วค่ะใส่สวยๆเด้อค่ะ มาเด้อมาเด้อผู้ใดแอบอยู่กับมาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะใส่มันหมานมันหมานเลยจ้ามันหมานเด้อไผเข้ามาใหม่กับพิมพ์มา
เนี่ยเราเห็นถ่ายคลิปไง มันว่านี่ไหม
ไป
ว่าไง
คุยกันได้เด้อจ้ามื้อนี้หง
ไปกับ
พามา
โอ้ยหัวสองตัวกับไงล่ะ
ชมบรรยากาศการตกปลาเขื่อนลำปะซาดนะคะ
มา
อำเภอคำม่วง
ยกโชว์หน่อย
กาฬสินธุ์จ้าวันนี้ อันนี้บรรยากาศเบิ่งวิวน้ำค่ะเบิ่งวิว
นั่นเน
พี่ไอบอกว่าเยี่ยมมองหัวใจพี่ไอมาเด้อมาเด้อมันจะได้กินก้อยปลาแล้วมื้อนี้
มา
เอาไปนะไปเลย
ไอมาเด้อมาเด้อจะได้กินปลาแล้วมื้อนี้เด้อ
ถ้าจะปั่นมัน
นี่ดูนี่
ได้ใส่สองใส่แป๊บเดียว
ไม่ตักนะ มันจะ
เอาแล้วเฟสเอาแล้วเอาแล้ว
เสร็จแล้ว
ได้ไปดึงเลยไปดึงเลยไปดึงนะ
<laughs> มันตอด นึกว่าแต้มสามมาแล้วนึกว่าแต้มสาม
ว่าไง อยู่แล้วนี่
เดี๋ยวค่ะให้เบิ่งอีกฝั่งนี้ก็มีอีกค่ะสามคัน
เอาแล้วเอา
นี่ก็มีอีกสามคันค่ะฝั่งนี้มาแล้วมาแล้วอันนั้นน้องสาวแล้วค่ะน้องสาว
ให้ไก่พวกฉันกับอีกเนี่ยจะไม่ได้เห็นตัวไป
น้องสาว
เอายังมาให้เนี่ยครับ
กำลังมาค่ะ
มันต่อซื่อๆบ่มัน
เดี๋ยวอยู่บ่ถ้าตัวนี้บ่ใส่บ่เนี่ยหรอก
แล่นออกก่อน
มาบอมาบอได้บอได้บอหมานบอหมานบอ
มันแดดออกหนาก่อน หน่อยแม่
เริ่มแต้มสาม
ลอยไปไหน
<laughs> แต้มสามมาแล้วใส่มินิอันนี้ลูกมันลูกมัน บ่เป็นหยังลูกมันลูกมัน
เหยื่อยังทุกคนน่ะนี่
<laughs> แต้มสามมาแล้วจ้าแต้มสามมาแล้วจ้ามัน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 
ตัวเลย ตัวนี้ก็เอาบ่
ฮะ
แต้มสามมาแล้วจ้าแต้ม
ว่าเอาบอกปล่อยเนาะ
เอาบ่
สามมาแล้วมันมันเด้อพ่อใหญ่ทัด
ปล่อยสนิทเมื่อ
พี่
ว่าแล้วก็ตามกัน
บอกกลับอุบลบอกครับพี่ทัดว่าอันมันหยุดยาวอีกเทื่อหน้าจังสิกลับพี่ทัด
เนี่ย ว่าจะใส่นี่ใส่
สิเมื่ออยู่จ้าสิเมื่ออยู่อยากกลับบ้านอยู่จ้าเดี๋ยว รอเบิ่งรอบหน้าพี่ทัด อันจังสิกลับจ้ามันมียาวหยุดยาว
สองฟังนี่ข้างนี้ ข้างนี้เอาตัวน้อยไปข้างนี้ตัวใหญ่
อีกสักรอบนึงก็สิได้กลับอยู่จ้าพี่ทัดอยากเมื่อบ้านอยู่จ้า พี่ไอสบอกว่าพ่อใหญ่ทัดสวัสดีค่ะพี่ไอทักทายพ่อใหญ่ทัดเด้อจ้า ไม่ว่ะมาแล้วบอก
ตอดเออนี่นล่ะมันกินอยู่ เด็ก
มาย่าง แต้มสี่แต้มสี่แต้มสี่มาแล้วค่ะแต้มสี่มาแล้วค่ะ
คือดีด้าเนี่ย ยามกันหน้านี่
ดีนะจังเลยเหมือนมาอย่างเลย
แต้มสี่มาแล้วค่ะ
มันคือหนัก
อันนี้ปูเด้อค่ะอันนี้ปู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 
พูดแซ่บใหญ่เลยไหม
ปูค่ะปูปูปูค่ะ กำลังจะดูว่าจะดูลุ้นไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กหรือ ดูค่ะดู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  มาแล้วมาแล้ว โอ้ ใสสวยใสสวยค่ะใสสวยสวยจ้า ใส่มาแล้วค่ะแต้มสีมาแล้วค่ะ โอเคใสสวยสวยว้าว ปาดนี่ละมันหมานมันหมานมันหมานเลย
โอเค
โอเคค่ะ
ไปสวย
มาแล้วมาอีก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 แล้วเข้ามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ดูนะดูนะ
โอแม่นยาม
ยาม น้องว่ายามน้องว่ายามน้องว่ายาม
ไปสวย
น้องว่ายามน้องว่ายามค่ะโอ้ยใส่สวยๆ มาแล้วสิได้บ่ลุ่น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  ปุ้ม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 เหยื่อหมด
กำลังหน้า
ตอดจนเหยื่อหมด
ก็อันนั้นจะใช้เบิด
แกง กุ้ง
โป้มไหม
กุ้งกิน
บอก
กุ้งกัดไปเลย
กุ้งอ่ะ
อันนี้
ป้อมหายเบิด
เออโชว์โชว์ค่ะอยู่นู้นอยู่โน่นโน่นปูยกขึ้นบ้างดูปู นี่นแหละค่ะไซส์กำลังได้แล้วค่ะมันหมาน พอได้ปิ้งแล้วค่ะนู่นน้ำปูมันเด้อค่ะ
ยกขึ้นเบิ่งกันนะ
นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะได้ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ปิ้งแล้วค่ะนานนาน ค่ะ มันหมานมันหมาน มาแล้ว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  ปรากฏว่า <laughs> ปรากฏว่ารุ่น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 ค่ะรุ่นรุ่น รุ่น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 เป็นจังไดเนาะใส่งามบ่เนาะ รุ่นรุ่นรุ่นหนัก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 ดูนะ
ป้าตัว
ปัดโทษปัดโทษตัวใหญ่บอกคือว่าคือหนักคือหนักตัวใหญ่บ่เนาะ
แต้มใหญ่เด่น แต้มหนักเท่านั้นโอ้แต้มใหญ่แต้มหนักสั่นแต้มใหญ่
ใส่ใหญ่บ่เนาะ
ยายายา
ใส่ใหญ่บ่เนาะ เด้อค่ะมาเด้อค่ะมาลุ้นน้ำกันเด้อ
นี่มันฝืดบ่
เอายา
โอ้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 
มันเป็นน้ำยางสู
ไอ้บอกว่าสู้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 จ้าพี่ไอ้พี่ไอ้มาเบิ่งน้ำกันเด้ออุ้ยใส่งาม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 
ว่าแม่นเว้ย
โอ้ สวยสวยเลยจ้าพี่อ้ายเบิ่ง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 
สวย เอาปลด
โอ้ยมาใส่งามแท้เนี่ย
เอาให้เบิ่งน้ำนี่
โอ้ยกล่องกล่องกล่องว้าว
ไข่ ไข่เต็มท้องครับ
ไข่เต็มท้องอีกค่ะไผได้สิได้กินปลาตัวนี้
เออ
<laughs> หวาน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 อีหลีค่ะมื้อนี้โอ้ยโชคดีโชคดี
เดี๋ยว
บรรยากาศก็เป็นใจ
เจ๊เจ๊
มาเด้อมาเด้อทั้งนั้นมาเด้
ให้แก้ไทยกันนะแก้จากคลิปตัวนี้
อ
บอก เอาไปถิ่มลงน้ำไหม
<laughs> หลุดซะเนาะมาเด้อมาเด้อเขาได้ปลาโตใหญ่ละทั้งเนี่ย
นี่หลุด เบิ้งเบิ้งเบิ้งมันเกาะบ่มีหลุด
อ่านแผนกมาตั้งบุญกับแผนกอัน
ได้บุรุษเลยเอาลง
ย่างมาไปตำส้มตำเนาะอยู่บ้านเถียงอัน
ลงมา เกาะมือได้
เพิ่นเฝ้าสวนยางนะคะปู่เพิ่นนอนกรีดยางอยู่นี่เพิ่นก็เลยไปตำส้มตำแล้วก็เอาลงมาสู่กินกำลังตำมาค่ะ
บุรุษเลยบุรุษ
ตำส้มตำ ใส่ใหญ่เลยตัวนี้ใส่งาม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 ค่ะโอ้ยมันหมานอีหลีมื้อนี้
เอาป่าไข่ได้ย่ำ
บรรยากาศก็ดีแดดก็บ่แดด
เออ
เอาไปไป
มา
ได้
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ได้ไปกับคันทานลมหรือไม่ได้จังขีบคักมันจังมันเด็ดเด็ด ของท้า
วัน
ของท้าเขาล่มนะ นี่เลยไปทำทาเลย ของท้าเขาล่มเลยเฮ็ดเอาเลย
โอ้หนักตึง
เขาจะ
หนักตึงเว้ย
โอ้
โอเคไร
ตึงค่ะ
เพราะว่าของจี
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
เพราะว่าของจี
เอาแล้วโอ้ขั้นเบ็ด
ของนะ
ป่าเนี่ย
กงเลย
นานอยู่นานอยู่
โอ้
ของบอก
ว่าเถอะ
จะว่าของถอเว้ย
อาซาเล่นมันเนี่ยว้าวว้าวมันสิขาดเด้
ปล่อยมันเล่นซะก่อน
บ่เปรียบมันของ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ
ขั้นเบ็ดกงเลย
มาแล้วมาแล้วขั้นเบ็ดกงๆเลยค่ะ
พี่แม่มาพี่แม่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ตอนนี้ กำลังกินข้าวอยู่บ่ทันได้อิ่ม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ปลามาก่อน
เดี๋ยวเด้อ
เนี่ยตักที่ใส่
เย็นคนเด้
เป้า
ใจเย็นค่ะใจเย็น
บ้านของ
รักดีเลยไม่เลย
มาเฝ้าครับ
มันของงานใหม่เพราะว่า
ได้เนาะมาเฝ้าเนาะค่ะค่ะมาเฝ้าน้ำกันนะคะวันนี้มาบรรยากาศ
ว้าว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  โอ้
นี่น้ำของงาน
สดๆการตก
งาน
ปลาหนาดินค่ะมันน่ะ
น้องสุดยอดพี่น้อง
รอลุ้นค่ะ ตอนนี้ว่าจะเป็นไส้ใหญ่หรือไส้น้อยหรือไส้ยังไงคือแบบ
น่ะไอ้ ไอ้ปล่อยเบรกเย็นมึงกันนะโอ้ยมันมีใหม่มากกว่า
โอ้โห
ไม่ตักไม่ตักไม่ตัก
อะไรนี่
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดมีไม้มาด้วย พร้อมปะอย่าบอก
ป่าบ่
ป้า อยากบอกว่า
ตัวใหญ่ขนาดป่า
โตใหญ่
เพิ่งแค่หัวคน
โอ้ยอย่าเผยไป
ลุ้นกันอย่างหนักลุ้นกัน
นี่ยังเนี่ย
เบิ่งคักๆเลยค่ะ
อะไรนี่
ตอนแรก
ครับครับ
ตอนแรกนึกว่ามันสิใส่ง่ายแบบดึงขึ้นมา
แม่เนี่ย
โอ้ยหอยหอยหอย
นะ
โอ้ยยังว่าขึ้นมาเลยละบาดมันไหม
งานแบบเจ้าเป็น
โอ้ยรุ่นบาทอย่างหนัก
งานนะ
บาทผลสุดท้ายขึ้นมามีไว้แบบ
ไม่ได้ น้ำตอนน้ำเห็นไปเขางานไม่แค่นั้นไปได้
ป่ามันติดแล้วบัดนี้มันกลับไปถือกับไม้มันก็เลย
จ้า
หลังนี่แหละ
รุ่นวสันรุ่นวสัน
เขา
เด็ด
ว่าเพื่อนนั่งอยู่เขาเขา
ขอบคุณ700ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะกำลังกินข้าวมาเด้อบรรยากาศกินข้าวแล้วค่ะ
ผู้ใดก็ ผู้ใดกับมันรุ่นเด้อ
บรรยากาศกินข้าวแนวกินหลายปลาเนาะตำบักหุ่งเนื้อย่างไก่หนึ่ง อ่านต้มถั่วค่ะถั่วดินถั่วลิสงค่ะตอนนี้กำลังนั่งกินข้าวอยู่ปลาติดแลนว่าสั่น
ไอ้เล่นยา เล่นก่อน
นึกว่าสิตัวใหญ่แห้งได้ยังได้กิ่งไม้ขึ้นมานำโอ้
เดี๋ยวอย่าหัวมันเศษดีดดั้งไปแม่แล่น
คลิป พิเศษมื้อนี้อากาศดีแห้งค่ะ
คือบ่เห็นหาน่ะล่มไปน้ำ
เอ้ยเอาแล้วคุณ
ไปแล้วไปแล้วมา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 แล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะลุ้นลุ้น
ใหญ่แล้ว
อย่ามาเด้อตีถอนใหม่ที่เก่า
ลุ้นลุ้น ลุ้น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  มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วรอตั้งนานตัวนี้
โอ้ครับมีกล่องด้วย
ตัวนี้
ไปได้ได้สิลายกล่องลายภาพ
มันมานจ้ามันมานมาแล้วจ้
มาแล้ว
ตัวใหญ่
า
จ้าตัวนี้ลุ้นนานหน่อยค่ะ
นะ
มาแล้วมาแล้วเด้อค่ะมาอีกแล้ว
ใหญ่
มันมานมันมานมันมานจ้ามันมาน
ของหยาได้
มารุ้นกันว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหน
ว่าบริเดนมือนะผมไปทายไป
ไผ่เนาะสิได้ตัวนี้ตัวนี้
ว้าวว้าวโอ้หนักตึงตึง
หนักตึงตึงหนักตึงตึงรอนานค่ะตัวนี้รอนาน
ที่เจ้าของก็มี
รอนานมากเลยจ้าตัวนี้
เฮ็ดปวดเนี่ยเฮ็ดเปิดแล้วหลอกเด่นแน่ใจมวน เอาไปก่อน
เอาแต่หญ้าขึ้นมานำแหม่ ย่ามใดก็เอาหญ้าว้าสวยสวย
ว้าวโอ้สวยงาม
โอ้ใส่ไงแต่ว่า
ใสสวยจ้า
สวยสวยงามสวยงามเลย
มีไข่เต็มท้องด้วย
ใส่สวยๆตัวนั้นใส่สวยๆตัวนั้น
ใส่สวยสวยมีไข่เต็มท้องน้ำจ้า ใส่สวยสวยเลยจ้า
ป่าธรรมชาติที่เขาจากเบิ้งคัก
ใสสวยมากจ้ามาเด้อพี่น้องไม่ดอง
ปลาไข่พ่อแม่
ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้ามาเบิ่งป่ากับ Hong Channel เด้อมื้อนี้เด้อสามช่องอยู่น้ำกัน
สามสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากเด็กบ้านนาช่างเชื่อมเรือ USA USA นะคะสวัสดีค่ะเห็นแล้วคันไม้คันมือใช่ใช่ใช่มาแล้วจ้าน้องเชนตัวแรกมาแล้วเด้อมันหมานมันหมานมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วกำลังละดูที่ว่าไซส์สวยบ่เนาะวันนี้มาแล้วตัวแรกจ้า มาแล้วน้องเชนมาอยากอยู่ใกล้ๆกันเนาะน้องเชนเนาะมาด้วยกันโอ้สงสัยจะเข้าขากับแฟนพี่แน่ๆน้องเชน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เป็นไงคะทำงานอยู่นู่นเป็นไงคะฝนตกอยู่บ่พี่เดอะแม็ก
จ้าสวัสดีตอนเช้าๆจ้า คืนหลังฝนตก
อันเป็นคนกาฬสินธุ์บ่จ้า เป็นคนกาฬสินธุ์อยู่บ่คะคือได้เอ็นจักบันดงสวนจักบันดง
ได้บ่นะ ลูกหลานเลี้ยนโลน
โอ้ <laughs> ไซเล็กมีปลากระสูบไหมครับ
โอ้ใส่มินิ
มี
ใส่มินิ
จ้ะม
ตัวแรกีแหกมา
ปลากระสูบตัวแรกแหกหมานมาแล้ว <laughs> เอาลูกมันก่อนเอาลูกมันก่อน
เอาลูกมันก่อนแม่นจะสิตามมาทีหลัง
<laughs> เดี๋ยวแม่มันตามมา มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ยังว่ากูบ่ทาย
อะไรกล่องหรือกล่องนี้หนา
เดี๋ยวได้เยอะ
กล่องนี้หนาค่ะเนี่ย มาแล้วตัวที่สอง ช็อตเบื่อ เหยื่อปลอมน้องเชนน้องเชนเหยื่อปลอมได้แล้วน้องเพน
ปลากระสูบไปแล้วพี่น้อง
อันนี้ปลากระสูบนะน้องเชน
พูดเดี๋ยวไปทายต่อ
เอามาดิ มาใกล้ๆหน่อยสิ
โอ้โหว่ามันจะได้
ว่า อันนี้ใช้เหยื่อปลอมนะคะได้ปลากระสูบตัวแรก
เล็ก
กระสูบเล็ก หมานหมานมันหมานมันหมาน
เดี๋ยวไซโลเดี๋ยวตามมา
เดี๋ยวไซโลตามมาโมไปก่อน
มันเขาต้องเอาตัวน้อยไปหาตัวใหญ่นะพี่
มาแล้ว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 จึกจัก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 มาแล้วค่ะมาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
พี่น้อง
เด้อ จะใส่ไหนเนาะลุ้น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 จ้ะลุ้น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 
ยอดสุดยอด
ลุ้นค่ะ
เป็นยังสุดยอดสุดยอดตัวใหญ่ไหมนี่
ดูจากคันเบ็ดแล้วน่าจะ
เอาไปก่อน
ดูจาก การดึงแล้วหนัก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 
ยอดเลยลูกมันก็บ่จัก ยังละบัด
หนักตอไม้เหมือนเมื่อวาน
เรียนยืนบ้าน
เมื่อวานได้ตอไม้มาด้วยขำใหญ่เลยครับแต่ตัวปลามองไม่เห็น
ฟองไม่อ้ายเร็วๆฟองยาแล้ว
ติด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  ขำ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 มาเลยจ้าพี่ฟ้าบอกว่าหัวใจบวกบวกแล้วก็แอบแอบจ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้าขอบคุณค่ะ
ยาแล้วพี่น้อง
ที่ให้กำลังใจน้องด้วยจ้าพี่ฟ้าสู้ๆจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่เพนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ว้าว
ขอบคุณมากโอ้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 ไซส์ใหญ่เลยจ้าวันนี้
ว้าว ปลานกเขาอ่ะ
ของมาตกไปแล้วจ้านี่แบบ
ปะเกปะเกโอ้ใส่งาน
ว้ายว้ายว้ายหลุดซะนะหลุดซะนะหลุดซะนะ
แม่นะ
เอ๊
โอ้นะ ปาด โอ้ใหญ่มาก โอ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จ้าจ้าใสสวยแม่มาแล้วจ้า
้
พี่เพนบอกว่าสวัสดีค่ะครอบครัวลอยสนั่นนะคะแล้วก็
เดี๋ยวนะขอถ่ายรูปก่อนนะ
โซนเหรอคะบนเกษตรมาชมและลุ้นด้วยครับมาเจอพอดีจ้ะ
เออเอา หนึ่งสองเอาจับปลาเลยแม่
แล้วก็พี่เพนบอกว่า
จังบอดิน
พี่ฟ้าดีจ้า
หนึ่งสองคือเหมือนแค่
ได้ลาบได้ลาบพี่เพ่นตัวใหญ่เลยพี่เพ่นจ้ะจ้ะพอดีมาถึงช่วงมาเห็นตอนที่ได้ใส่ใหญ่เลยจ้ะใส่ใหญ่ๆงามๆโอ้
หนึ่ง โอเค ไข่
ไข่ด้วยแม่ไข่ด้วยจ้ะสุดยอดจ้ะ
พอดีหันมา
ใหญ่แท้เนาะน้องเชนบอก
เป็นสีแน่นอนนี่ใส่ใส่
เอาปน
<laughs> สวัสดีจ้าพี่ทัศน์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 บอกว่ามาแล้ว FC พี่ทัศน์ว่า อู้มาแล้ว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 พี่ทัศน์มาพอดี
ตอนนี้ก็ดี
พี่ทัศน์มาพอดีอันมันมาเลยพี่ทัศน์ FC มา FC มาอัน FC ตัวยงมาแล้วมาแล้วเพิ่นว่า มันหมานพอดีเลยจ้ามันหมานพอดีมาพอดี ฮะ มาบอมาบอมาบอ โอ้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  ลุ่นลุ่นลุ่นจ้ะพี่ทัศน์ ขึ้นโดนไปพี่อ๋อพี่ทัศน์ได้ชั่วโมงครึ่งละจ้าหงขึ้นได้ชั่วโมงครึ่งละจ้ะเปิดเปิดเปิดถิ่มไว้ อันบ่ค่อยอันได้เว้าจ้ะพี่ทัศน์ขึ้นโอ้
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย มาพี่ทัศน์มาพามันมาเลยพี่ทัศน์เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว้าว พี่ทัศน์มาได้เห็นช็อตปลาใหญ่พอดี เบิ่งเบิ่งพี่ทัศน์เบิ่งโอ้
สามช่องอยู่ด้วยกัน
ปัดตาดปัดถาดมีสามช่องเฝ้ากันอยู่นี่จ้าปัดใส่ใหญ่อีกแล้วพี่ทัศน์ ปัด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 
ใส่รุ่นนี้สวยๆเลยแหละนี่
รุ่นนี้สวยละได้มา
นานๆมาทีก็ไซส์นี้
ตัวที่สองแล้วจ้า นานๆมาแต้มที่สี่มันหมานบักไงไข่เต็มท้องเอ่งเป่งเลยจ้า
สดิงบ่หนักเด้เนาะตัวใหญ่เนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ทัศน์มาแล้ว
มีไข่ ถ่ายรูป ถ่ายรูปไป
โอ้ย ปลาหลายคนเขาบ่หาตีหาอยู่จ้ะ ฟังพูนไกลๆพุ่นก็จอดมอเตอร์ไซค์เต็มตะพังอยู่พี่ทัศน์ไกลๆพูนแนมเห็นขาวๆริบๆๆๆน่ะ รถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์จอดเป็น10คันอยู่จ้ะพี่ทัศน์ ยาวละฟาดอยู่พุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่น
แล่นจั่งซี้เป็นตาเอาเกษตรมาเล่นแกว่งไปแกว่งมาให้เกษตรเล่นแหม
ทั้งพุ่นไกลๆพุ่นจ้ะหาหลายอยู่จ้ะแต่ว่าอัน มองนี้บ่มีไผมา มองนี้บ่มีไผมาก็เลยหมานๆอยู่จ้ะเบิ่งใส่บักงามหนึ่งพี่ทัศน์เบิ่ง บาดพี่ทัศน์มาทันเห็นช็อตสวยๆปลาสวยๆเลยจ้ะ
สวย สวยสวยสวย
คุณจ้า FC ตัวยงหมด
อีกหนึ่งตัว1 โล
ปาดใส่ไง
สองตัวโลเลย
สองตัวโลสองตัวโลค่ะไซส์สองตัวโล
ใส่สวยสวยเลย
ตับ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 เอาไปขังไว้สดๆจ้ะ
ใส่สวยงามเลย
ใส่สวยๆเลย
นั่งสิลูกไปเหี่ยวดิ
<laughs> สุดโดดขึ้นมา
ตื่นเต้นฝุดๆ
เอ้ย
ตื่นเต้นฝุดๆเลย
ทั้งพุ่นกับปูตกปลาโดอยู่ค่ะทั้งพุ่น ทั้งหมื่น ทั้งนี้แฟนตกปลาอยู่จ้ะ ใส่เหยื่อปลอมได้เหยื่อปลอม ตกปลากระสูบ